ตามรักคืนใจจากจังหวัดลำปางค่ะ ได้ข่าวมาว่างานนี้นางเอกมิวนิษฐาโดนเจ้าถิ่นอย่างพระเอกณเดชน์จัดหนักกันน่าดู โอ้โหไปอิจฉาเอ้ย ไปใจสั่นกันเลยค่ะ
บุกไร่ในสิงห์แห่งตามรักคืนใจทั้งทีงานนี้ไม่มีคำว่าธรรมดาค่ะ ที่พูดว่าไม่ธรรมดานี้หมายความถึงอากาศ ซึ่งบอกได้คำเดียวว่าลำปางร้อนมาก และเพื่อที่จะให้ละครโรแมนติกคอมเมดี้เรื่องนี้ ออกมาสมจริงสมจังที่สุด สมาชิกในกองทั้งทีมงานนักแสดง ผู้กำกับป้าแจ๋วและผู้จัดพิดาหทัยรัตน์ก็ยอมลำบากกรำแดดกรำลมกันอย่างเสมอภาค ฉากนี้หนักที่สุดต้องยกให้กับนางเอกตัวบางบางแทบจะปลิวลม มิวนิษฐาในบทของหนูนาที่ต้องยืนตากแดดหัวแดงทำงานในไร่อยู่คนเดียว แถมทำดีแล้วไม่ได้ดี ต้องถูกพระเอกใจยักษ์เอ้ยน่ารักในสิ่งของเรา มาชี้หน้าดุแล้วดุอีก งานนี้หนูนาจะอดรนทนทำงานในไร่ เพื่อหาหนทางใกล้ชิดนารามพ่อแท้ๆ ไปได้สักกี่น้ำคงต้องติดตามกันต่อไปละค่ะ
เราสองคนเนี่ยไม่ธรรมดา
<laughs> ก็อากาศร้อนครับ วันนี้อากาศร้อนนะฮะ
มันมีหลายสิ่งที่จะต้องทำค่ะ
อ่าใช่แล้วก็มันเป็นเรื่องเรื่องเกี่ยวกับเนี่ยหวานกล้าสากอะไรอย่างนี้ด้วยนะ
ใช่เหมือนคำพูดยังไม่ค่อยชินปาก
ใช่ใช่มันก็เลยแบบมีรัวๆกันอะไรก็หลายเทคอยู่ครับผม
รัวรัวตลอดเวลา
อืมครับวันนี้เขาก็ทำผิดเยอะครับ คือเอ่อทำโดยพลการแล้วก็ ไม่ยอมไปทำงานที่โรงแรมเหมือนที่เราสั่งไว้อะไรเงี้ยก็เราก็มาเอ็ดเขามาด่าเขามาสอนเขาด้วยใช่
ก็จะเป็นเรื่องแรกที่แบบออกจากจังหวัดบ่อยมาก แล้วก็แบบส่วนใหญ่ก็จะแบบอยู่ตามตามสวนตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ขอฝากละครเรื่องตามรักคืนใจนะครับผมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยละกันยังไงก็ให้กำลังใจกับนักแสดงทุกคนด้วยละกันครับผม
โอ้ ครับ